สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โพสต์มีนัยยะ คบกันจริงดิ กุ้งพลอย โพสต์มีนัยยะ แท็กดาราหนุ่มสุดฮอต หลังถูกโยง ซุ่ม ปลูกต้นรัก โสดมาพักใหญ่แล้วสำหรับกุ้งพลอยกนิษฐริน หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ อดีตภรรยาหนุ่มศรราม ก่อนหน้านี้กุ้งพลอยถูกจับตา มีรักครั้งใหม่ กระทั่งเจ้าตัวปฏิเสธ ไม่ใช่แฟนใหม่ เป็นเพียงรุ่นน้องเท่านั้น ล่าสุดข่าวเมาส์สนั่นวงการบันเทิง อดีตภรรยาพระเอกดังกำลังปลูกต้นรักกับพระเอกรุ่นน้อง หลายคนสงสัยโยงไปที่สาวกุ้งพลอย และสาวเธอรวรี อดีตภรรยาออยธนา ล่าสุดกุ้งพลอยเคลื่อนไหวทำหลายคนเริ่มสงสัยว่าเป็นเธอจริงๆหรือ เนื่องจากโพสต์ภาพคำคมสอนใจผ่านอินสตาแกรมระบุว่า อายุไม่สำคัญถ้าคุยกันรู้เรื่อง อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจก็ได้หมด ทีเด็ดอยู่ที่ว่าเธอแท็กอินสตาแกรมยงยุทธ หนุ่มคนที่เธอแท็กคือโบ๊ทยงยุทธเติมต่อ นักแสดงหนุ่มดาวรุ่ง มีผลงานโดดเด่น มีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศชื่นชอบเป็นจำนวนมาก ซึ่งเขาเป็นคู่ที่ซุ่มปลูกต้นรักกันจริงหรือไม่ รอทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่าจ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ